เฮาสิแล่นเส้นอุบลศรีสะเกษแล้วก็ไปขุขันธ์ เส้นสองสี่เลยขึ้นชื่อว่ามีด่านหลายได้เส้นสองสี่นี่ นี่อุโมงค์แยกไปยโสนี่เขาเอิ้นอุโมงค์หยังนี่ว่าหน้าล่ม เดี๋ยวสิลองทำโตมีพิรุธเบิ่งเขาเจ้าสิตรวจบ่ ด่านตำรวจครั้งแรกที่ได้เข้ามาเอ็กซเรย์ด้วยนี่ผมผมต้องลงรถบ่คนอ่ะ มาคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสัญญาณเจ้าที่ข้างในก่อน
ครับครับครับ
ปิดไฟหนาเลย
ปิดไฟหน้าบ่ สวัสดีครับผมหมางนี่คือ channel หม่างรักหมู่ ครับกันยังแลนอยู่นครพนมคือเก่า ตอนเข้าไปในฝั่งลาวนี่ฝนตกตะนายได้ย่ำเช้าแต่ว่ากลับออกมาย่ำบ่ายฝนบันเศร้าตก แจ้งจางปาง ก็เลยสิเฮ็ดคลิปจากหน้าด่านฝั่งนครพนมกลับไปสระบุรีพุ่นละเพราะว่าได้โดนเรียกตัวกลับไป สระบุรีเพื่อสิไปแล่นหลวงพระบางว่าซั่นว่าก็สิรอค่ำๆพุ่นละครับงานจังค่อยสิออก กลับรถมาเติม น้ำมันปตท ออกมาตาบ่ายพุ่นละค่ำค่อยได้งานครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพากันไป อุบล ปลายทางคืออุบล เพราะว่าต้องกลับไปแล่นหลวงพระบางอยู่แก่งคอย ไปรับปูนอยู่แก่งคอย แต่ก็แล่นขึ้นไปหลวงพระบางตามเคย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเติมน้ำมันหลายปานใด ตีเป้าลงไปไอ้ แก่งคอยนี่จากอุบลไปนี่อำเภอดอนมดแดง สิให้จักลิตร ร่วมคาขามเล่าไปนี่ ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งตอนนี้ ข้าวตัวมาต้องเข้าไปเติมก้อนหมูอ่า เดี๋ยวต้องเข้าไปเติมก้อนหมูแล้วข้าเอาตัวมา เข้าช่องได้ล่ะ ช่องนี้เลย โป๊ะเชะจอดตรงนี้เลยปตท นครพนม ลง YouTube กันนะ มามาผู้ใดจะมาเติมมาเติมได้นี่เอาตัวมาแล้วนี่ พัตตปาลูกพี่
ก็ขอบคุณหลายๆ โอ้เอามาให้อย่างดี ในนี้ในแม้จังว่าเป็นลูกพี่
บ้าเอา
ขอบคุณครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าลูกน้องด้วยนั่น
เป็นยัง
ผมเป็นลูกพี่คือลูกน้องเจ้านี่เจ้าคือหัวบ่งอก
เจ้าหัวงอกนะ
ตาย
ใจของลุง ของเบิ่งในใบข่าว แต่ทำงานนะ
ไปเดินทางหลวงพระบาง
ไปรวด
โอ้ยบ่แลนมันจบก่อนค่อยเนาะ
รอบนี้รอบเจ้า
บ่แลนมันจบก่อนค่อยมาเว้ย
รอบหน้าติดข่อยคักๆเหรอหลวงพ่อบาง
ยังได้ขึ้นให้ขึ้นไปอีกอยู่
รอบนี้ ใส่เบิ้งเบิ้งเนื้อเอานี่นี่นี่เอาเบิ้งนี่
มีไผไปเนี่ย
ไปขาวเบิ้งนี่
เอา ของข่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยว เอาคือบ่เติมให้ข่อย
ฮะ ไปดี
เท่าไหร่
ก็ยังเคยเห็นตัว
สองร้อยเท่าไหร่ เอาข่อยแก้เจ้าว่าหันเด้ เจ้าถือไปยุ่นว่าหันนี่เด้นี่เด้ เฮ้ยพวกงาน
เออนี่เด็กของเรา
สองแปดห้าโอ้สองแปดห้า งวดที่มานี่เนาะ สองแปดห้าตีเป้าลงไปแกงค่อยร้อยลิตร ห้าร้อยกิโล โอ้มือนี้งานออกหลายต้นตั้งห้าหกคัน ตกลงกูได้ไปแน่เนี่ยที่เนี่ย
สี่ขั้นกว่าสามขั้น
ตกลงกูได้ไปเนี่ยแกงค่อย
ไม่ใช่หมันไม่รู้
เนี่ย ไปเจอละ
ไอ้หมันก็เราอยู่หัน
คุณขั้นหนึ่ง
ไม่ใช่หมันไปอะไร เชื่อแล้ว ไม่ใช่หมันจะเขา
เอา มีขั้นหนึ่ง ออกช่วงนี้แหละ งานก็ได้ ช่วงทุ่มสองทุ่มนี่แหละเติมแล้วก็สองทุ่มพอดี เดินทางต่อ เรียบร้อยเรียบร้อย เดินทางมุ่งหน้าสู่ ดอนมดแดง เดินทางย่ำขึ้นกับที่บ่ได้ถ่ายคลิปดอก มันมืด แจ้งย่ำได้ถ่ายมันกันล่ะ จุดบอดของรถใส่มือเดียวเห็นแล้วก็ยางมาเดียวเห็นเลย ลงไปสองขั้นก่อน เรียนสี่ขั้นลงมาป่า อีกสองขั้นจะกี่ได้ไปต้องเอาคนใหม่ไปฝึกน้ำผมว่าคนที่บ่เคยไปยักเกีย แต่ว่าตอนนี้ไปกระซี่เนี่ย สบายใจหน่อย ครับสำหรับงานหลวงพระบางหินเหิบนี่ก็สิวนกันไปเทียละ สามสี่ขั้นถึงเวลาก็ต้องไปหมุนเวียนกันไปจังซี่ล่ะครับเพราะว่างานเคลื่อนได้เปิดเต็มที่แล้ว ตื่นเช้ามา หมอกย่างหลายเลยพี่น้อง อันนี้ออกจากอำเภอตะการพืชผลมาทางอุบลเด้อ ท่านในฮอดอำเภอดอนมดแดงอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าแผ่นที่อยู่ไสเด้ ไม่ จี พี เอส ก็หาบ่พอแต่ว่าเดาเอาว่า มาฮู้จักตำบลอยู่ตำบลท่าเมืองบ่จังได โอ้หมอกไหม เดี๋ยวบ่เห็นทางเลยเบิ่งในกล้องนี่อยากจางอยู่เด้แต่ว่า เบิ่งสายตาจริงๆนี่ มืดคืออยู่ต้องได้เปิดไฟละแลมไฟตัดหมอก เกือบเจ็ดโมงแล้วตอนนี้ แถวๆอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบล แปดโมงแล้วหมอกยังหลายเก่าอยู่ครับเนี่ย มาลงแผ่นดอนมดแดงว่าซั่น มีถังเดียวเป่าสองคัน ขอเพิ่นเป่าก่อน น้ำหอมปรับอากาศรถยนต์แบบพลังงานแสงอาทิตย์ พอแดดหมุนอย่างดีเลย มานี่สิเดินทางต่อเด้อครับบาดนี้ไปพุ่นละมุ่งหน้าสระบุรี เดินทางต่อกันเดี๋ยวไปก่อนลูกพี่ก่อน ลูกพี่เป่าแล้วเดี๋ยวสิว่าบ่ไปแล้ว เป่าแล้วคือบ่ไปสิว่าล่ะคือไม่ให้กูเป่าก่อนเด้อเพิ่นว่า หน่วยงานดอนมดแดง เด่นใน ตะการอุบลปานใด อยู่ติดทางพอดีเลยอยู่หม้อง แต่ว่าจากการจับ จี พี เอส แล้วถ้ากลับทางอุบลที่ห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบสามกิโล ถ้าไปทางไอ้ตะการนี่ก็สิ ห้าร้อยเกือบหกร้อยพุ่นละก็สิเลย ก็สิไปทางนี่ละอุบลล่ะครับ ซ้ายมือนี่ไปทางตะการพืชผล เราจะไปทางขวาได้บาด หมอกก็เริ่มจางแล้วล่ะประมาณสามโมงกว่าแล้วเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ไปหากินทั้งหนาพุ่นละ ลูกพี่ว่าไปทางคูขันว่าซั่นใกล้ ลุยต่อหลวงพระบาง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้อุโมงค์ลอด แถวแถวอุบลมาล่ะเพิ่นสร้างแล้วมันสิเป็นจังไดสวยงามขนาดใด ติดตามกันได้เลยครับ พิบูลยโสอำนาจเลี้ยวขวาส่วนตัวมาผิดทาง เข้าเมืองอุบลล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอุโมงค์อุโมงค์ ก็ เล่นขันแก่มามั่ง นี่ขนาดเป็นวันเสาร์เลยรถก็ยังหลายอยู่ ถ้าเป็นวันธรรมดานี่รถติดเด้ติด ซ้ำอุดรบ่ล่ะอุบลนี่ มันเป็นเมืองไงเนาะ ใกล้สิฮอดแยกแล้วเบิ่งเบิ่งลุ้นกันเบิ่ง แยก แยกอู่พึ่ง ไปทางหน้าก็เป็นแยกวัดนาลมว่าซั่นแม่นเขาเจ้าสร้างแล้วไปล่ะ ป้ายอันก่อสร้างยังบ่ทันได้ออกอยู่รถก็ยังมากลับหม้องนี้หลายอยู่ เดี๋ยวลุ้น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  มันมันมันสวยงามก็หลายๆหม่องอยู่เด้ที่เคยผ่านมาอุโมงค์ เขาเจ้าที่เฮ็ดหม่องกลับรถไปในตัวพร้อมดิ นี่ไหม สไตล์เดียวกันหมดเลย ถือว่าสวยเด้นี่สวยงามมากเลยครับเนี่ย นี่อุโมงค์แยกไปยโสนี่เขาเอิ้นอุโมงค์หยังนี่ว่าหน้าล่ม ตรงไปก็ออกเลี่ยงเมืองอุบล ศรีสะเกษ โอ้อุบลคือเจริญคักแท้อุบล อลังการเลยนักการเมืองดีบ่เนาะ เรียบร้อยเลยกำลังสิมีแต่เก็บงาน นิดๆหน่อยๆล่ะเดี๋ยวกับถ้าไอ้สีถ้าหยังนี่ล่ะ ที่เส้นจราจรนี่ล่ะเก็บงานเล็กน้อยกัน เบิดแล้วแล้ว รถไอ้ลามไอ้ลามวายไอ้ลาม แซงมาแล้วกับเขายากยากได้รถน้อยเขาแทรกมาทางซ้าย เขาก็จะได้เฮาอีกว่าเลียนขวาได้บัดนี้ ทั้งๆที่บ่ได้ตั้งใจเลียนขวาเด้ เพราะว่ามันเข้าซ้ายบ่ได้บ่เป็นหยังดอก เนี่ย ว่าติตีไฟซ้ายกับตีบ่ได้อยู่นี่ รถทั้งซ้ายแล่นคู่มาอยู่นี่ เลยอึดอัดเลยหนหวย เอา ตีซ้ายก่อน เอาซ้ายก่อนแล้วเขาติจมให้ เดี๋ยวไปพ้อกันทั้งนาพุ่นละครับพ้อใส่กันที่ท้ายหันละ ในการเดินทางกลับสระบุรีเนี่ย จากนี้ไปก็ที่ผ่าน ไปเส้น ไอ้นี่ศรีสะเกษ ศรีสะเกษออกคูขันออกพุ่นละสังขะสุรินทร์ เข้าบุรีรัมย์โอ้เข้าหนองกี ออก พุ่นละสีคิ้ว เส้นเข้าเส้นหลักเลยบาด ครับการเดินทางจากนี่ไปเฮาสิแล่นเส้นอุบลศรีสะเกษแล้วก็ไปขุขันธ์ เส้นสองสี่เลย นำถนนเส้นสองสี่เลย ขึ้นชื่อว่ามีด่านหลายได้เส้นสองสี่นี่ เดี๋ยวสิลองทำโตมีพิรุธเบิ่งเขาเจ้าสิตรวจบ่ ด่านตำรวจหรือด่านหยังกะยาที่ว่ามีตั้ง แต่ว่าก็บ่ได้แล่นโดนหรอกเด้ เป็นเกือบครึ่งปีแล้วครับสำหรับ เส้นนี่ ว่าสิมีอีหยังจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันแต่ว่าเฮาที่บ่เฮ็ดผิดกฎหมายใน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 ส่วนของรถ พวกไฟพวกอิหยังที่ขาดตกบกพร่องเฮาสิแก้ไขก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ว่าอิหยังมันขาดตกบกพร่องเนี่ย ไฟส่วนควบนี่ ออกเบิด ไฟส่องป้ายก็ออก ไฟลีออก ออกเบิดทุกอันเลยไฟลี ที่ไฟไอ้ส่องป้ายทะเบียนตัวลูกนี่บ่ค่อยเฮ็ด มันบ่ใส่นะบ่ค่อยมีด่านก็เลยบ่เฮ็ดแล่นแถวนครพนม แต่บัดนี้ต่อเรียบร้อยแล้วต่อแบบตรงต่อแบบชั่วคราว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอยู่ร้านไฟให้มันดี ซื้อมาบางหันนี่หลอดละยี่สิบบาท ต่อเรียบร้อยแล้วอย่างอื่นก็ พร้อมแล้วรถบ่ได้ล้างอย่างเดียว เดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยครับ แล่นมายังมือ นอนอยู่เมื่อคืนนี่อยู่หนองกีว่าสิมา ให้มันฮอดสระบุรีแต่ว่ามาวันอาทิตย์มันก็สิบ่มีงานก็เลยแล่นมาเรื่อยๆครับ กะว่ามาหายามเช้าเด้อยามเช้าสิได้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแถวลำตะคองนี่สนุกว่าตลอดทางนี่มีการเปลี่ยนแปลงหลายหม่องอยู่เพราะว่าบ่ได้แล่น เส้นสองสี่นี่เป็นเวลา เกือบเกือบปีเลยล่ะ เกือบเป็นปีเลยเพราะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบครับสำหรับจุดหม่องพักรถอิหยังต่างๆเออพัฒนาหลายเติบกว่าเก่าอยู่ เติมเติมไปหลวงพระบางนี่เติมวัน วันจันทร์ว่าท่านโทรถามเสมียนเพิ่นว่าวันจันทร์ ก็เลยคอยแล่นมา ตอนนี้อยู่สีคิ้วนี่ ด่านสีคิ้วด่านตรวจยาเสพติดมันก็เลยส่งรถติดจักหน่อย นี่ขนาดเป็นเวลาหกโมงแล้วเด้หกโมงสิบกว่านาทีนี่แหละ ยังมืดอยู่แต่ว่าฟ้าก็เริ่มสางแล้ว ด่านตรวจยาเสพติดเพิ่นเป็นด่านถาวร ตรวจยานพาหนะมันมีหม่องตรวจเป็นถาวรเลยครับหม่องนี้ เปิดเปิดแต่แต่ยามยามคืน ยามเว้นเพิ่นบ่ค่อยกักด่านดอก ยามคืนรอสิแจ้งนี่สิมีเห็นตลอดเลย เดี๋ยวเลาะๆเข้าไปใกล้ๆตำรวจเฮาสิทำตัวมีพิรุธลองเบิ่งนะทำท่าเขายุกขยิกใส่แมสอิหยังก็อยู่ก้มลงหันก้มลงหนีบลองเบิ่ง เขาเจ้าสิเอาเฮาไปเอ็กซเรย์บ่ซั่นเด้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ
ใส่แมสก่อน ใส่แมสใส่แมส
ครับผม โอ้มาตาอุบลครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกเรื่องเลยนะ
ครับครับ เดี๋ยวใส่เอ็กซเรย์นั่นโอ้ ครั้งแรกที่ได้เข้ามาเอ็กซเรย์ด้วยนี่ จังไดครับผมไม่เคยมาสักเที่ยนี่
ฮะ
เลี้ยวไปทางไหนนี่
อยู่นี่ละผมจะขอข้อมูลก่อนรถเป้าบ่ครับ
รถเป้าครับ
ไปเอาปูน
เอาปูนว่าจะไปสระบุรี
อ๋อแกนลอยเขามาซุ่มตรวจซื้อเขาจะขอแสกเอ็กซเรย์ อันนี้
ครับครับครับตามสบายครับพ่อนะ
ครับ ขอยืมบัตรประชาชนหน่อยครับ อันนี้มาจากจังหวัดไหน
โอ้ผม ผมอยู่ร้านคนขับแต่ว่า
รถนี่นะ
รถนี่อยู่กรุงเทพ
รถนี่มาจาก
กรุงเทพนี่แหละครับ
รถที่ขับมานี่นะ
โอ้มาจากอุบลไปส่งงานอุบล
อุบล สระบุรี
ครับ
ครับผม เขาซุ่มตรวจไอ้ของในรถซื้อ
ครับครับ จอดนอนอยู่ตะซังไอ้ ตะซังไอ้ยังเกาะ น้องกี้น้องกี้
เอาน้องกีเอาแล้วสองสี่ครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
ครับ น้องกี้ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าครับ มาผู้เดียวป่ะครับ
มาคนเดียว
โอเคครับขอถ่ายรูปแป๊บนึง
โอ้ครั้งแรก ครั้งแรกเลยเขามานี่ ผม ผมต้องลงรถวะนี่คือนั่งอยู่นี่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำด้วยครับเลี้ยวขวานะอุโมงค์เอ็กซเรย์ครับเดี๋ยวเขาจะแนะนำ
ครับ
นะครับ
ลองเบิ่ง เอาเอ็กซเรย์ยาเสพติดครั้งแรก โอ้ ครับผมผมต้องลงรถวะคุณอ่ะ
มาสี่คน
มาคนเดียว
คนเดียว
ผมต้องลงรถวะนี่
เดี๋ยวไปลงข้างใน
โอ้ไปจอดทันบ่
ครับ
ตอนนี้แล่นเข้าไปเลย
เดี๋ยวรอสัญญาณเจ้าที่ข้างในก่อน
ครับครับครับ
ครับปิดไฟหนาเลยครับ
ปิดไฟหน้าบ่ เออเป็นซุ่ม นี่คือเอ็กซเรย์สินค้าปะ เอ็กซเรย์ยาเสพติด มีคนให้สัญญาณ ต้องลงรถบ่ถามเพิ่นบ่กัน บ่เคยจักเที่ยเลยแล่นรถมาตั้ง สิบกว่าปีเขาก็เคยนี่เอ็กซเรย์ยาเสพติด โอเคเพิ่นบอกหยุดแล้ว เขาถอย เอาบอกปลดเกียร์ว่างปลดเบรกมือ เป็นไงครับนี่เห็นยังไงนี่ เห็นไงนี่พวกใครเกียร์
ใส่เกียร์ว่างแล้วก็เบรกมือลงด้วยนะครับ แล้วก็เชิญลงจากรถเลยครับ
เอาไว้สิเลยบ่ผมจะเบรกบ่นี่บ่ ผมจะเบรกบ่
พอพอไอ้ไอ้ก็ต้องลงมาครับ
ลงมาบ่
ครับใส่เกียร์ว่างแล้วก็ไม่ต้องใส่เบรกมือนะครับ
โอเค ครับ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 
ให้มันไหลให้มันไหล
มันไหลแล้วนี่
ครับให้มันไหลไปโลด
โอ้ปล่อยมันไหล รถจะใส่ล่ะ โอ้รถออกมาหอดนี่แล้ว เพิ่นเดี๋ยว ล้อรถล็อกนี่เพิ่นลากมาก เคยเกียร์ เดี๋ยวออกไปก่อน โอ้ บ่เคยอยากเสียครั้งแรกในชีวิตเลยนี่ ออกก่อน โดนๆจังค่อยมานี่เนาะเป็น ตั้งหลายเดือนเขาเจ้าว่าเป็นคนแปลกหน้าบ่ เขาเจ้าว่าเป็นคนแปลกหน้าเขาเจ้าเลยให้อันเอ็กซเรย์ แต่ของก็มีท่าพิรุธยึกๆยักๆ แต่ว่าก็บ่มีหยังอยู่หรอกว่ามียาสูบเป็นแค่ตอนหนึงยาสูบเหล้า เอาไปฝากไอ้ไทยเก่งค่อย โอ้แจ้งพอดีพอเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ แถวลำตะคองว่าสิดีสิไรโอ้ยหัวใจตื่นเต้นบ่เคยเอ็กซเรย์เทีย <laughs> ครั้งแรกนี่ถนนเส้น มิตรภาพครับ สีคิ้ว ลาดบัวขาวนี่ล่ะ พระเจ้าสิมีคนมาประกบ มาประกบคำเว้าเฮาเด้ ว่าเฮาสิมีพิรุธหยังบ่ ก็น่าสงสัยอยู่เด้ ว่าสิบปีสี่ศาสตร์เพิ่นบ่ตรวจ บ่เคยตรวจเลยรถปูนนี่ประเภทนี้ ขนาดหน้าด่านเพิ่นยังบ่ค่อยสนใจเลยแล่นฝั่งลาว หรือว่าเป็นแล่นขะแล่นเป็นน้ำ แล่นข้ามฝั่งลาว ผมก็บ่จักดอก แต่ว่ามีมื้อหนึ่ง ผมไอ้นำรถเข้าบ้านเนาะไปจอดบ้านไปเยี่ยมแม่นะ พาแม่ไปโรงพยาบาลมื้อหนึ่งมื้อสิมานั่น มื้อสิมานั่นมีตำรวจ ตำรวจอยู่หั่นละอยู่ หมู่บ้านอยู่อำเภอนั่นล่ะ มาวนเวียนอยู่แถวบ้านผมเขาก็สงสัยอยู่ดอกว่า รถทะเบียนกรุงเทพมาแต่ไสคือมาจอดอยู่นี่ความหมายนะ เพิ่นก็มาเบิ่งคักๆได้ตำรวจผู้นั้นน่ะ ตำรวจอันผู้นั้นก็เบิ่งทะเบียนคักๆทำท่าเว้าหยอกดอกข่อยนำเจ้ามาจ้าพุ่นเจ้าเข้าบ้านอิหยังจังเพิ่นก็ทำท่าเว้าหยอกดอก ก็เลยบ่ไปเว้าบ่บ่ไป บ่ซ่าเพิ่น ตื่นเช้ามากก็เลยมาเลย นั่นละตำรวจผู้นั้นอาจจะส่งทะเบียนรถแถวนี่แหละในในศูนย์ยาเสพติด ว่าสงสัยนะรถแล่นข้ามลาวคือ มาจอดแถวนี้ดีแท้นะ แค่สงสัยซื่อหรอกครับแค่สงสัยซื่อหรอกบ่มีหยัง ว่าเป็นหยังคือได้ตรวจซั่นเด้ รถหลายคันบ่ค่อยได้ตรวจ มีคันเดียวมาตรวจยาเสพติดแต่ก็เป็นไปได้ที่เพิ่นสงสัยนะ ตอนนี้เดินทางก็มาฮอดนี่ล่ะแถวลำตะคองแล้วล่ะ แค่ว่าอยากถ่ายทอดเรื่องเล่าในการเดินทางของ รถบรรทุกว่ามันมีหยังน่าสนใจจังไดแต่ละมื้อนี่สิบ่คือเก่า พ้อปัญหา แต่ละอย่างก็สิบ่คือเก่าในการขับรถในเพื่อนร่วมทางก็มี ในสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างก็มีปรับตัวให้ได้ สินำเสนอต่อพี่ต่อน้องไปเรื่อยๆล่ะสำหรับการเดินทาง ของชาวรถบรรทุก อ่าคลิปนี้ กะสิพ้อกันคลิปใหม่ในการเดินทางใน พุ่นละไปหลวงพระบางครับตั้งแต่สระบุรีไปหลวงพระบางล่ะอันนี้ก็สิไปไปพ้อกันอยู่สระบุรีพุ่นล่ะ สิลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศ ยามเช้า แบบสบายๆแถวลำตะคอง คลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ เอาแล่นสามเลนเลย รถบรรทุกอะ รถน้อยบ่มีหม่องไปแล้ว ขนาดมานำกันก็ยังตีคู่กันเลยสองคันนี่ จุดนี้เป็นจุดหม่องที่ บรรยากาศวิวสวยอีหลีเด้อหม่องเดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่งตอนจบเลยครับ บรรยากาศ คักขนาด จุดที่ สวยที่สุดในถนนเส้นนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบาย